สอนส่งปืนนะมึงเรียกร้องนักหนานะ ส่งอย่างนี้จบ ต้องมี P5 ขึ้นถึงจะส่งได้นะ อย่างแรกส่งเข้ามาใน shop ครับ เลือกปืนที่อยากส่งให้เพื่อนอ่ะสมมติเลือกคิสเปอร์วีอย่างนี้ แล้วก็กด send แต่ต้องมีเพชรพอจบง่ายๆนะฮะ แค่นั้น แต่ต้องมี P5 ขึ้นไปถึงจะส่งได้ นี่มาในนี้ iPhone ไม่มีนะด็อป iPhone ไม่มีนะ
iPhone มีแล้ว
เอามีแล้วเหรอเมื่อก่อน iPhone ไม่มีนะกด send อย่างนี้แล้วก็ ถ้าเราเพชรพอมันจะมีให้เลือกชื่อเพื่อนนะ แล้วก็ส่งมาให้คนนั้นแหละเออจบง่ายๆนะ
แล้วมันก็จะไปอยู่ใน gift box ไอ้ป้าไปเปิด gift box ให้เขาดูดิ
gift box gift box gift box มันจะอยู่ในนี้ อ้าว นี่แต่ว่าตอนนี้ว่างนะ ก็คือไม่มีใครส่งอะไรมาให้ มันไม่มีใครส่งให้เลยแล้วแหละนอกจากเราจะรู้จักกันจริงๆ โอเคไม่มีอะไรมากนะ โอเค จบคลิปนี้